สวัสดีจ้า มาเบิ่งอีกล็อกหนึ่งเด้อค่ะเด้อปลูกบักม่วงระยะประชิดจ้ะพี่น้องผมมีบักม่วงน้ำดอกไม้ จ้ะ เบิ่งแม่จ้าพี่น้องปลูกระยะประชิดจ้าพอเอาหน่วยแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งออกซุปีซุปีค่ะพี่น้อง จากสวนสุระชอบแก้วกลางค่ะ ปลูกบักม่วงระยะประชิดประมาณอยู่นี่ประมาณสี่ร้อยต้นจ้ะพี่น้อง สนใจก็ ทักมาสอบถามได้เด้อค่ะเด้อปลูกบักม่วงระยะประชิดค่ะพี่น้องกำลังออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง หลายต้นแล้วพี่น้องเพิ่นจ้ะ อยู่นี่มีสี่ร้อยต้นค่ะพี่น้อง ล็อกนี่มีแต่บักม่วงอย่างเดียวเลยค่ะ ปลูกระยะประชิดพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง กดติดตาม YouTube สุระชอบเจ้ากลางเด้อค่ะเด้อ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก ท่านผู้ชมค่ะ ปลูกบักม่วงระยะประชิดค่ะพี่น้อง ก็นี่กำลังงามจ้ากำลังออกดอกค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ